สวัสดีครับ นี่คือ insight News อีจงซอกเสิร์ฟความน่ารักไม่ยั้ง Dear My With สร้างความทรงจำอันสวยงามกับไทยวิท จบลงไปแล้วอย่างน่าประทับใจสำหรับงานแฟนมีตติ้ง อีจงซอก สองพันยี่สิบสาม Fan Meeting Tour Dear My With ของนักแสดงหนุ่มชื่อดังชาวเกาหลีอีจงซอก โดยผู้จัดน้องใหม่ Body Entertainment ที่อัดแน่นไปด้วยความสุข ร่วมสร้างความทรงจำสุดแสนพิเศษกัน เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่แจ้งวัฒนะหอชั้นห้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ งานนี้หนุ่มอีจงซอก เปิดงานด้วยเสียงหวานๆโชว์ร้องเพลง Come to Me พร้อมบอกความรู้สึกที่ได้มาประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้มานานมากแล้ว ก่อนจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไป รวมถึงท่าถ่ายรูปที่อยากถ่าย และยังได้ร่วมเล่นเกมกับแฟนๆบนเวทีอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังได้ทำภารกิจสุดพิเศษ ผ่านช่วง เจ เอส Challenge พร้อมด้วยบทลงโทษที่สุดแสนจะน่ารัก แบบการโพสท่าแบ๊วๆ รวมไปถึงการเต้น cover ของขวัญที่เตรียมมามอบให้แฟนๆ ยังไม่หมดแค่นี้ อีจงซอกยังได้ร้องเพลง That's Okay ของ ดี โอ วง อี โซ ที่ทำเอาไทยวิทเคลิบเคลิ้มกันเลยทีเดียว จากนั้นนักแสดงหนุ่มได้บอกความในใจอย่างซาบซึ้งกับแฟนๆ ก่อนจบการแสดงว่า ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้มากๆเลยครับ มีแฟนๆ ไปรอต้อนรับที่สนามบินกันเยอะมาก จนผมตกใจมากๆ ทำให้ผมได้รับความรู้ว่ายังมีคนที่รอคอยผมและเชียร์ผมอยู่มากแค่ไหน การที่ได้มาพบกับทุกๆคนเป็นโชคดีของผมจริงๆ ผมจะตั้งใจทำงานต่างๆในอนาคต เพื่อตอบแทนความรักของทุกคนที่มีต่อผม ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้อีกครั้งนะครับ ก่อนลากันไปหนุ่มอีจงซอก ได้ถ่ายรูปร่วมกับแฟนๆ พร้อมชูภาพโปรเจกต์ที่แฟนๆทำขึ้นมาโดยเฉพาะ ท่ามกลางแสงจากดาวสีส้มสว่างเต็มหอ ถือว่าเป็นการจบแฟนมีตติ้งที่สวยงาม เต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้ม และความทรงจำที่สวยงามของแฟนๆ กับอีจงซอกได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ